สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Catch five IT ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับ ที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟ ไอ ที แมนครับ มีเทคนิคในการใช้งาน Windows 11 มาฝากกันครับ กับวิธีการตั้งค่า Power Mode นะครับ บน Notebook ใน Windows 11 ที่เราควรรู้นะครับ ต้องบอกว่าช่วยในการประหยัดแบตเตอรี่ก็ได้นะครับ หรือเพิ่มความเร็วในการทำงานก็ได้นะครับ ซึ่งเทคนิคในการตั้งค่านั้นง่ายมากครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการตั้งค่า Power Mode นะครับบน Notebook ใน Windows 11 ที่เราควรรู้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าใครที่ใช้งาน Notebook นะครับ เทคนิคนี้สำคัญมาก ๆ เลย อยากให้แนะนำให้ตั้งค่ากันครับ เริ่มต้นครับ กดมาที่ Start ครับ กดมาที่ Setting ครับนะครับ จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมาหาคำว่า Power and Battery นะครับ ตรงนี้เลยนะสำหรับ Notebook นะครับ พอมาเข้าหน้านี้นะครับ จะเห็นว่ามีหัวข้อ Power Mode เลยนะครับ ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือกดลงไปตรงนี้จะมีให้เลือก สาม แบบ แบบแรกคือ Best Power Efficiency นะครับ ก็คือการประหยัดพลังงานนะครับ ถ้าเลือกโหมดนี้เราจะเน้นเรื่องประหยัดพลังงาน คือ save เรื่องพลังงาน แต่ว่าเรื่องประสิทธิภาพหรือ performance เนี่ยจะลดลงนะครับทำให้เน้นเรื่องของ Word Excel PowerPoint เนี่ยโอเค ตอบโจทย์แน่นอน แต่เป็นสายเกมเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ frame rate ลดลงนะครับ เรื่อง performance ลดลงนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อมาก็คือ balance ครับ balance ก็คืออยู่ระดับกลางนะครับ เป็นโหมดที่เป็นพื้นฐานแล้วกัน เรียกว่าโหมดง่ายๆ ก็คือใช้ทั้งเรื่องของ performance ด้วยนะครับ เรื่องของประสิทธิภาพพลังงานด้วย จัดอยู่ระดับกลางนะครับ แต่ถ้าเกิดคนไหนที่เป็นสายเกมอาจจะเป็นเรื่องของตัว best performance นะครับ best performance แน่นอนครับ ก็จะกินแบตมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ถ้าเกิดคุณไปใช้งานเล่นเกมเนี่ยต้องการ performance ดีๆนะเลือกตรงนี้เลย แต่ว่าต้องแนะนำว่าต้องมีอะแดปเตอร์ด้วย ถ้าเกิดแบตหมดก็ได้เสียบอะแดปเตอร์ด้วยจะได้ง่ายนะครับ อันนี้เราสามารถเลือกได้ สาม โหมด เพื่อให้เหมาะสมกับการทำงานครับสำหรับตัว Power Mode นะครับใน Notebook บน Windows 11 ที่เราควรรู้ครับ และนี่ก็คือเทคนิคในการใช้งาน Windows 11 ที่เราควรรู้นะครับกับการตั้งค่า Power Mode นะครับบน Notebook นะครับช่วยในการใช้งานได้ดีขึ้นนะครับในเรื่องการประหยัดแบตก็ได้นะครับเรื่องของ performance ก็ได้นะครับให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์พี่ก๊อฟด้วยนะครับและต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามครับอยากสนับสนุนเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five IT ครับ